สวยเดิมคลาสสิกยันกรอบเลยทีเดียวนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่อยากจะแนะนำในวันนี้นะครับรุ่นนี้เรียกว่าพระผงนั่งตั่งนะครับจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง วัดป่าหนองลมจังหวัดสระแก้วองค์นี้มาในสภาพที่เรียกว่าชัดลึกเช่นเคยนะครับนี่ฮะหน้าตาแบบนี้เส้นเกษาเม็ดประคำติดได้ชัดลึกแบบนี้เนี่ยผมว่ามีไม่น้อยนะครับแล้วก็มีไม่มากแน่นอนนะครับในจำนวนการจัดสร้างแบบนี้นะครับก็มีประมาณสัก หนึ่งหมื่น องค์นะครับหาสวยๆสภาพคมชัดลึกแบบนี้ก็ไม่ง่ายนะครับแล้วก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับวันนี้มีมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับในเรทราคาหลักพันเท่านั้นเองนะครับพร้อมจัดส่งรับประกันพระแท้ทุกองค์นะครับนี่ฮะหน้าหลังโดยเฉพาะด้านหลังนี่ชัดลึกเลยทีเดียวนะครับตัวเลขอักขระยันต์ชัดเลยนะฮะณเนี่ยด้านหลังเป็นคดนะเนี่ยองค์นี้เขาเรียกว่าณกินไม่รู้สิ้นนะครับใครชอบจัดไปนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทพร้อมจัดส่งรับประกันพระแท้ให้ชอบเท่าไหร่โทรมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับรับเช่าพระเครื่องหลวงปู่